ท่านผู้ฟังที่เคารพครับสารสวนชวนคิดวันนี้ นำข้อคิดสะกิดใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ ว่าในเรื่องของครูโบราณ พบกับครูยุคใหม่ในระบบ PA เป็นการพบครั้งที่3ครับ ครั้งที่1นั้น ว่าด้วยเรื่องวPA กับครูยุคใหม่ ครั้งที่2เป็นเรื่องของ ครูโบราณแสดงความยินดีกับครูยุคใหม่ในระบบ PA คราวนี้ จะ เป็นข้อคิดสะกิดใจเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูโบราณกับครูยุคใหม่นะครับ สิ่งที่จะนำมาเป็นข้อแลกเปลี่ยนเรียนรู้นั้น ก็พูดถึงเรื่องของเกณฑ์ในการประเมินวิทยาฐานะของคุณครู นะ ว่าด้วยตัวชี้วัด8ตัว ของครู นะครับไม่ว่าจะเป็นครูวิทยาฐานะไหน จะต้อง ปฏิบัติงาน ให้ผู้เรียนได้บรรลุตามตัวชี้วัด ทั้ง8ตัวนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องนี้แหละ คือเรื่องตัวชี้วัด8ตัวนี้นะครับ อย่างก็ตามเรียนก่อนนะว่าการตีความหรืออธิบายความเรื่องของตัวชี้วัด8ตัวนี่ แม้ว่า ทางกกส.จะเขียนเป็นภาษาไทย ในบางครั้งท่านอาจจะกำกับศัพท์ภาษาอังกฤษเข้าไปด้วย แต่ว่า แม้จะเขียนเป็นภาษาไทย ขอเรียนว่า ครู ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครู สาระอะไรเนี่ยอาจจะ ให้คำจำกัดความ ของตัวชี้วัดแต่ละตัวเนี่ย แตกต่างกันไป นะซึ่งอาจจะไม่ตรงตาม จุดประสงค์ของกกส.หรืออาจจะตรงก็อาจจะเป็นได้ แต่ว่า ท่านต้องเข้าใจนะว่า ความเข้าใจของคนเนี่ย แม้เป็นภาษาเดียวกันคือภาษาไทยเนี่ย มันก็ยัง ให้นิยามหรือให้คำจำกัดความของคำแต่ละคำเนี่ย แตกต่างกันไป นะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันมีข้อแตกต่างเรื่องของความคิดของผู้คนนะครับ เพราะฉะนั้นในความคิดที่ครูโบราณจะเอามาเป็นข้อแลกเปลี่ยนนี้ก็เช่นเดียวกันอาจจะไม่ตรงกับท่านผู้ฟังก็ได้ อาจจะตรงกับกกส.หรืออาจจะไม่ตรงก็เป็นได้ นี่ท่านก็ฟังหูไว้หู แล้วก็เอาไปวิเคราะห์ดู นะในตัวชี้วัดทั้ง8ตัวนั้น มีทั้งหมดตามภาพ ที่ได้เห็นนี่แหละครับนะข้อแรกบอกว่าผู้เรียนเข้าถึงสิ่งที่เรียนและเข้าใจบทเรียนไล่ไปจนถึงข้อสุดท้ายผู้เรียนสามารถกำกับการเรียนรู้ และมีการเรียนรู้แบบนำตนเอง นี่เป็นภาพรวมทั้งหมด8ข้อทีนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมมา ดูทีละข้อทีละข้อไป ว่าแต่ละข้อนั้น ในตัวชี้วัดแต่ละข้อนั้นครูจะต้องทำอย่างไร ผู้เรียนจะต้องทำอย่างไร จึงจะเป็นการพัฒนาผลการเรียนรู้ให้บรรลุตามตัวชี้วัดทั้ง8ตัวนะครับไปดูตัวชี้วัดข้อที่1ครับ ด้านที่1ข้อที่1ตัวชี้วัดที่1ผู้เรียนสามารถเข้าถึงสิ่งที่เรียนและเข้าใจบทเรียน นะครับ ไปดูว่า ทำอย่างไรผู้เรียนจึงจะ เข้าถึงสิ่งที่เรียนและเข้าใจในบทเรียน อย่างชัดเจน ครูจะต้องใช้เทคนิค นะต้องใช้เทคนิคหรือกลวิธีในการสอนตลอดทั้ง จัด ขั้นตอนหรือกระบวนการเรียนรู้ สอดคล้องกันกับ สื่อการเรียนรู้ และสื่อนั้นอาจต้องใช้หลากหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือจะเป็นภาพเคลื่อนไหวที่เป็นพวก เครื่องสื่อประเภทที่เรียกกันว่าวิดีทัศน์อะไรพวกนี้ คุณครูก็จะต้องสรรหามาเพื่อที่จะทำให้ผู้เรียนนี้เข้าใจในบทเรียน และสัมผัส สื่อเหล่านั้น เมื่อครูจัดสื่อต่างๆมาให้ผู้เรียนได้ สัมผัสโดยเฉพาะสื่อที่ เร้าใจ ก็เชื่อว่าผู้เรียนจะสามารถเข้าใจในบทเรียน อย่างแจ่มแจ้งชัดเจนนะครับนี่เป็นประเด็นที่หนึ่งไปดู ตัวชี้วัดที่สองบอกว่าผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์เดิมกับความรู้ใหม่ ในตัวที่สองนี้นะครับครูจะต้องทบทวนความรู้เดิม ของผู้เรียน ก่อนที่จะนำเสนอบทเรียนใหม่ เพื่อให้ผู้เรียนนำความรู้เดิมมาเชื่อมโยงกับความรู้ใหม่ อันจะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพในเรื่องของตัวชี้วัดที่2นี้นะครับ ก็ทำได้แม้กระทั่ง บททดสอบก่อนเรียนนะครับ บททดสอบก่อนเรียนก็จะเป็นเครื่องมืออีกอันหนึ่งที่ครูผู้สอนสามารถนำมาใช้ได้ในตัวชี้วัดที่2นี้ เพราะว่าบททดสอบก่อนเรียนนั้นจะเป็นการ ทำให้ ครูทราบว่า ผู้เรียนน่ะมีความรู้มาก่อนอย่างไรบ้าง นะ เป็นการทดสอบพื้นฐานความรู้เดิมของผู้เรียน นะซึ่งไม่แน่เหมือนกันนะบางเรื่องที่ เมื่อคุณครูออกมาทดสอบก่อนเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนบางคนอาจจะรู้ไปบ้างแล้วก็ได้ หรือบางคนอาจจะรู้ไปมากกว่าที่คิดก็เป็นได้ ก็จะทำให้ครูนั้นสามารถที่จะ ประยุกต์หรือปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้นี่ข้อที่หนึ่งนี้ เป็นเรื่องของการทบทวนความรู้เดิมซึ่งก็มีความสำคัญไม่น้อยทีเดียวนะครับไปดูข้อที่ ตัวชี้วัดที่3ครับผู้เรียนได้สร้างความรู้เองหรือได้สร้างประสบการณ์จากการเรียนรู้ใหม่ อันนี้ ถ้าพูดถึงการสร้างความรู้เองนี่มันจะหมายถึงกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นไปยังผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งผู้เรียนนั้น จะเป็นผู้ที่ ศึกษาค้นคว้า ทดสอบ เรียกว่าเป็นการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ข้อนี้ เป็นว่าด้วยเรื่องของการเรียนรู้จากการปฏิบัติ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญอย่างยิ่ง ความรู้ที่ผู้เรียนได้รับนั้น ถ้าได้จากการฟังครู หรือได้อ่านจากตำรามันเป็นเพียงบทเริ่มต้นเท่านั้นเอง ความรู้ที่แท้จริงจะต้องเกิดจากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง การปฏิบัติ อาจจะเป็นกิจกรรมกลุ่มหรือกิจกรรมรายบุคคล แต่แน่นอน การปฏิบัติ ที่ทำด้วยตัวตนเองเรียกว่าเป็นกิจกรรมรายบุคคลนั้นจะสำคัญอย่างยิ่ง <laughs> สำคัญยิ่งกว่ากิจกรรมกลุ่มซ้ำไปนะเพราะว่ากิจกรรมกลุ่มนั้นบางครั้งบางคราว ผู้เรียนอาจจะไม่ได้ปฏิบัติทุกคน <laughs> นะบางคนอาจจะไปนั่งดูเพื่อนอยู่ก็เป็นได้เพราะนั้นการทำกิจกรรมรายบุคคลจึงเป็นเรื่องสำคัญ แล้วสามารถที่จะดูงานรายบุคคลนั้น แล้วออกมาวิเคราะห์ ผล การเรียนรู้ได้ดียิ่งกว่ากิจกรรมกลุ่มนะครับ นี่เป็นตัวชี้วัดที่3ครับเน้นที่กิจกรรมของผู้เรียนไปดูตัวชี้วัดที่4ผู้เรียนได้รับการกระตุ้นและเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้นี่ตัวชี้วัดที่4นี่ก็มีความสำคัญไม่น้อยทีเดียวนะครับท่าน คุณครูครับเนื่องจากว่าการกระตุ้นให้เกิดแรงจูงใจนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครูจะต้องมีบทบาทยิ่งในข้อนี้เนื่องจากว่าในขณะที่ผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นทำกิจกรรมกลุ่มกิจกรรมรายบุคคลหรือ เป็นการทำแบบฝึกหัดแบบทดสอบ หรือจะเป็นการทดลอง ไม่ว่าจะเป็นงานใดๆจะเป็นสาระในเรื่องของ คณิตวิทย์อะไรพวกเนี้ย ที่มีการทดลองอยู่นั้นคุณครูมีความจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องไป กำกับดูแล ติดตามดูการปฏิบัติงานของผู้เรียน ว่าเขาทำอย่างนั้นเป็นยังไง ดีแล้วหรือยังถูกต้อง ตรงตามเนื้อหาสาระ ที่ต้องการหรือไม่ ทำแล้วดีคุณครูก็ยกย่องชมเชยถ้าทำแล้วเห็นว่าอะไรยังมีส่วนขาดตกบกพร่องคุณครูก็ ชี้แนะให้ข้อคิดจิตใจผู้เรียนให้เขาได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับตัวชี้วัดที่4นะครับตัวชี้วัดที่5ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้นะครับ อันนี้มันเป็นถึงขั้นเชี่ยวชาญนะเนี่ย <laughs> ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญในการเรียนรู้เนี่ยอันนี้เรื่องความเชี่ยวชาญนี่ก็หมายถึงว่า เมื่อผู้เรียนได้ทำกิจกรรมอะไรมาไม่ว่าจะเป็นงานกลุ่มหรืองานรายบุคคล อยากให้เขาเชี่ยวชาญจะต้องเอาเขามาเสนอผลงานหรือจะให้เขาเอามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนในชั้นเรียนก็ได้ เช่นการตรวจสอบว่าฉันตรวจงานคุณคุณตรวจงานฉันอะไรพวกเนี้ย หรือคุณครูดูแล้ว คุณครูก็ อาจจะ เพิ่มเติมชี้แนะบอกว่าเรื่องนี้ ถ้าเอาไปทำอีกครั้งหรือไปทำบ่อยๆหรือไปสืบค้นเพิ่มเติมเนี่ยเธอจะเกิดความแตกฉานยิ่งขึ้นนะเนี่ยแล้วก็ให้แรงจูงใจเขาเพื่อให้เขาได้เกิดความเชี่ยวชาญ หรือไม่คุณครูก็อาจจะให้งาน เพิ่มเติมเรียกว่ากิจกรรมเสริมนะครับ ให้เขาไปทำต่อเนื่องจากที่ทำในชั้นเรียนแล้วก็ไปทำต่อ นอกชั้นเรียน อาจจะเป็นเวลาว่างหรือจะเป็นในวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ถ้าเขาไป ต่อเติมเสริมแต่งไปเรียนรู้ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมหรือไปปฏิบัติเพิ่มเติมด้วยตนเองที่บ้านนั้นจะเป็นการเพิ่มความเชี่ยวชาญในสาระนั้นยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญในตัวชี้วัดที่5นะครับตัวชี้วัดที่6ผู้เรียนได้รับการ สะท้อนกลับเพื่อปรับปรุงการเรียนรู้ อันนี้ ตัวชี้วัดอันนี้ ถ้าจะมองแบบง่ายๆก็คือเรื่องของการ ทดสอบหลังเรียนนะเป็นการทดสอบหลังเรียนอาจเป็นการ ประเมินผลในภาพรวม เมื่อผู้เรียนเรียน สาระนี้จบไปหรือผู้เรียนเรียนตัวชี้วัดนี้จบไป เสร็จแล้ว มีการทดสอบมีการประเมิน ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบข้อเขียนข้อสอบหรือจะเป็นการทดสอบโดยการซักถามหรือจะเป็นการสัมภาษณ์อะไรพวกนี้ เมื่อคุณครูได้มีการประเมิน ซึ่งเป็นการประเมินหลังเรียนไปแล้วนะครับทราบผลแล้วอย่างไรเอามาสะท้อนกลับไปยังผู้เรียน ว่า เธอเรียนรู้เรื่องนี้เนี่ยก้าวหน้าไปไกลมากทีเดียวนะ หรือบางคนเรียนอ่อน อาจจะไม่ผ่านเราก็อาจจะรู้ว่าคนนี้ยังอ่อนจุดนี้ ครูก็สามารถที่จะนำผู้เรียนเหล่านั้น เอามาสอนเสริมได้เอามาให้บทเรียนเพิ่มเติมได้เอามาชี้แนะให้เขาพัฒนายิ่งขึ้นก็เป็นได้ นะครับเพราะฉะนั้นตัวชี้วัดที่6ก็เป็นเรื่องสำคัญนะการให้ ข้อคิดจิตใจย้อนกลับไปยังผู้เรียนเนี่ยถือเป็นตัวชี้วัดที่ สำคัญเป็นได้ทีเดียวตัวชี้วัดที่7ครับไปดูตัวที่7ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ในบรรยากาศชั้นเรียนที่เหมาะสมอันนี้บรรยากาศชั้นเรียนนี่ ครูโบราณก็จะมาตีความในเรื่องของการ สร้าง เรียกว่าสร้างความอภิรมย์ <laughs> สร้างความอภิรมย์ในชั้นเรียนในขณะที่คุณครูทำการเรียนการสอนนะครับว่าคุณครูจะต้องสร้างบรรยากาศ ให้เป็นบรรยากาศแห่งการเรียนรู้เป็นบรรยากาศที่น่า อภิรมย์ทำให้ผู้เรียน เรียนรู้ด้วยความสุขสนุกไปกับการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายของครู <laughs> คุณครูเดินเข้าไปในชั้นเรียนเนี่ยแต่งกายอย่างไงคุณครูแต่งกายสง่าผ่าเผยสวยสดงดงามอย่างไง นักเรียนเห็นก็โอ้โหยิ้มรับคุณครูเพราะวันนี้คุณครูแต่งตัวมาสวยมากนะครับ และนอกจากนั้นสำคัญยิ่งก็คือการใช้วาทศิลป์ในการพูดจากับผู้เรียนคุณครูนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ <laughs> เป็นเรื่องสำคัญในการพูดการจากับผู้เรียนเนี่ยนะครับ ใช้วาจาที่สุภาพอ่อนหวานหรือใช้วาจาที่เป็นข้อคิดจิตใจให้ผู้เรียน นะครับใช้คำชี้แนะหากเห็นผู้เรียน เรียนช้าไปหรือทำอะไรผิดพลาดไปคุณครูก็ต้องใช้คำพูดที่มันเป็นวาทศิลป์ ที่จะ ปลุกเร้าความสนใจของพวกเขาทำให้เขากระตือรือร้นในการเรียน ใช้วาจาที่มันเป็นแรงกระตุ้นให้เขาเกิดการเรียนรู้อันนี้เทคนิคการพูดเป็นเรื่องสำคัญไม่น้อยทีเดียวนะครับที่จะเกี่ยวกับการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนถ้าคุณครูใช้วาจาที่เป็นลักษณะที่มันผรุสวาทหรือเป็นคำ วาจาที่ไม่น่าฟังเนี่ยบรรยากาศในชั้นเรียนเสียหมดเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากคุณครูยุคใหม่จะต้องระวังเรื่องของการใช้วาทศิลป์นะครับนอกจากนั้นแล้วเรื่องของการใช้วาทศิลป์ในการพูดนี้ยังมีเรื่องอื่นๆอีกว่าในเรื่องของสื่อหรือนวัตกรรม สื่อนวัตกรรมก็เป็นการสร้างบรรยากาศอีกอันหนึ่งที่จะทำให้ผู้เรียนนี่เรียนรู้ไปสนุกไปเพลิดเพลินไปเห็นสื่อแล้วก็โอ้โหยิ้มไปดูไปยิ้มไปเนี่ยนะครับ เกิดการเรียนรู้นะครับสื่อก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่เบาทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวหรือจะเป็นคลิปวิดีทัศน์ไฟล์วิดีทัศน์อะไรพวกนี้ ล้วนแต่จะเป็นสื่อหรือนวัตกรรมที่จะสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่าง สนุก มันไปกับบรรยากาศแห่งการเรียนรู้เมื่อห้องเรียนมีบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ที่เหมาะสม ก็ แน่ได้ว่าผู้เรียนทุกคนจะต้องอุดมไปด้วยสติปัญญาอย่างแน่นอนนี่คือตัวชี้วัดที่7ครับ ไปดูตัวชี้วัดที่8ผู้เรียนสามารถกำกับการเรียนรู้และมีการเรียนรู้แบบนำตนเองอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆซะแล้วนะครับที่ผู้เรียนจะ สามารถเรียนรู้แบบนำตนเองได้นี่คุณครูจะต้องใช้เทคนิคขั้นสูงพอสมควร ในการที่จะสร้างความสนใจ หรือปลุกเร้าความสนใจผู้เรียนให้เขา มีความ กระตือรือร้นในการที่จะเป็นคน รักเรียนนะครับครูต้องใช้สื่อหรือนวัตกรรมกระตุ้นเตือนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ อยากรู้อยากสร้างองค์ความรู้อยากศึกษาค้นคว้าหาองค์ความรู้ด้วยตัวเอง นะคุณครูอาจนำเสนอตัวอย่างบุคคลผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิต ที่เริ่มต้นจากศูนย์ จนกลายเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับชุมชน หรือสังคมอย่างนี้ก็จะเป็น อันหนึ่งที่จะกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า ในตัวชี้วัดที่8นี่มุ่งที่จะให้ผู้เรียนเนี่ย ไปสอดแสวงหาหรือสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเขาเอง นะครับ คงต้องใช้เวลาว่างหรือเวลาที่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือในช่วงในว่าเวลาปิดพักเรียนอย่างเงี้ย ผู้เรียนสามารถที่จะไปสืบค้นหาองค์ความรู้ด้วยตัวเขาเองได้ นะครับ หรือแม้กระทั่งไปสืบค้นข้อมูลเพื่อการเรียนรู้ล่วงหน้า ก่อนที่ครูจะนำเนื้อหานั้นๆเอามาสอนอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับนะ อยากจะเรียนว่า ตัวชี้วัดที่8นี่ เป็นตัวชี้วัดที่ผู้เรียนนี่สามารถที่จะนำเอาไปพัฒนาหรือเอาไปประยุกต์ใช้ตลอดชีวิต นะครับถ้าผู้เรียนเกิดความตระหนักรู้ในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยเป็นคนที่ชอบแสวงหาความรู้อยู่เนืองนิดเนี่ยเขาจะเป็นบุคคลที่ก้าวไกลมากนะครับ จะหาองค์ความรู้ได้ทั่วทุกหนทุกแห่งยิ่งในยุคของเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย องค์ความรู้มันหลากหลายแล้วก็เรียนรู้ได้อย่างง่ายได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ตัวชี้วัดที่8นี่จึงเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเป็นการทดสอบ สมรรถนะของครูเป็นอย่างดีทีเดียวว่าจะสามารถผู้เรียนให้เป็นผู้ที่เกิดการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้แบบนำตนเองเนี่ยจะทำได้ยังไง จึงเป็นข้อท้าทายไม่น้อยทีเดียวในตัวที่8ครับ ท่านที่เคารพครับท่านได้ ฟัง ข้อวิเคราะห์ตัวชี้วัดทั้ง8ตัวจากครูโบราณ <laughs> ท่านอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะนี่เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับตัวชี้วัดทั้ง8ตัว ที่ทางกกส.กำหนดมานะครับ มันเป็นตัวชี้วัดที่ คุณครูหรือท่านผู้ชมอาจจะวิเคราะห์หรือตีความ แตกต่างไปจากที่ครูโบราณวิเคราะห์ก็เป็นได้อันนี้เป็นเรื่องไม่แปลกนะครับ โดยเฉพาะยิ่งอยากจะฝากไปยังคุณครูยุคใหม่ ฟังครูโบราณพูดแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ดูนะถ้าเห็นว่ามัน น่าใช้ได้ท่านก็เอาไปใช้นะ เห็นว่ามันไม่เข้าท่าครูโบราณพูด ก็ไม่เป็นไร <laughs> นี่เป็นการแลกเปลี่ยน นะครับ ว่าครูโบราณ คิดอย่างนี้แหละเกี่ยวกับตัวชี้วัด ทั้ง8ตัว ในคราวต่อไป ก็จะนำมา แลกเปลี่ยน ว่าในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้เมื่อเราดูตัวชี้วัดทั้ง8ตัวแล้ว เราจะใช้เทคนิคกระบวนการอย่างไง ที่จะทำให้ผู้เรียนบรรลุ ตามตัวชี้วัดทั้ง8ตัว ในคราวต่อไปครับ ติดตามดูคราวนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ